สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับสัญญาหมอคอมนะครับ ร้าน CoreComCenter ร้านซ่อมคอมแบบบ้านๆนะครับผม ก็ พอดีมีเพื่อนๆถามมานะครับ เกี่ยวกับเรือนไมล์ ฟอร์จูนเนอร์ นะครับ ส่ง ส่งภาพมาให้ดูขอแนวทางการซ่อมนะครับ ก็ รู้สึกว่าพี่เขาเนี่ยจะได้เปลี่ยน capacitor นะครับ ตรงนี้นะถือว่าเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เปลี่ยน capacitor แล้วนะครับเนี่ยพวกนี้นะ แต่ว่าจริงๆนะตามสไตล์ผมนะ นะครับ ตามสไตล์เนี่ยเราจะต้องบันทึกอาการก่อนและหลังให้ดีนะครับ เพราะว่าอาการพวกนี้มันจะไม่ได้เกี่ยวกับ capacitor โดยตรง นะครับ capacitor เนี่ย จะช่วยในการ เก็บประจุให้อิ่ม นะครับ เก็บไฟให้เรียบนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ ก่อนที่ไฟเนี่ยพวกนี้นะครับจะเข้าระบบเนี่ยจะผ่าน regulator ตัวนี้ นะครับ อ่าตัวนี้ผมไม่ได้เช็คนะว่าเป็น ไอ ซี อะไรนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็น ไอ ซี power supply อะไรสักสักอย่างหนึ่ง พอดีผมก็ไม่ได้มีเวลาเช็คละเอียดมาก ตัวนี้เป็น ไอ ซี regulator นะครับ regulator ตัวนี้นะครับ จะทำการ ลดแรงดันไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ที่ ผ่านจากแบตเตอรี่นะครับ หรือผ่านจากไดนาโม นะครับ ผ่านจากไดชาร์จหรือระบบ power supply สิบสอง โวลต์นะในรถยนต์นะครับ เวลาเขาเวลาเขาเข้ามาเนี่ยตอนที่ ตอนที่จังหวะแบตเตอรี่เนี่ยมีการชาร์จเนี่ยก็ประมาณ สิบสี่ โวลต์นะครับ สิบสี่ โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้น supply ที่เราจ่ายเข้ามาเนี่ย นะครับ ก็สัก สิบสองถึงสิบสี่ โวลต์ก็ได้ นะครับเขาก็จะวิ่งมานะครับมา regulator ตัวนี้นะครับ ลดไฟลงเหลือ ห้า โวลต์ นะครับ ยังไงก็ตามนะครับ ตรงนี้เราจะต้องรู้ขาของเขาก่อน นะครับ เราก็จะต้องเปิด Data Sheet นะครับ Data Sheet เนี่ยนะครับ แอล เจ็ด แปด เอ็ม เอส ศูนย์ ห้า เจ เนี่ย นะครับ ขาหนึ่งก็คือไฟเข้า นะครับ ไฟเข้ากับไฟออก ไฟออกคือขา ห้า นะ V out ขา สี่ เนี่ยคือขา เอส ที บี หรือขา Standby นะครับ ขาเนี้ย เราสามารถที่จะทำการ สวิตช์ปิดเปิดได้นะครับ เงื่อนไขขา สี่ เนี่ยสำคัญมากนะครับ เงื่อนไขขา สี่ เนี่ย จะเป็น High หรือเป็น Low นะครับ ไฟถึงจะออกเราจะต้องรู้ นะครับ เอส ที บี นะ มีส่วนกำหนดมากนะครับ ถ้าไฟเข้ามาวัดที่ขาหนึ่งมีไฟ สิบสอง หรือ สิบสี่ โวลต์เข้ามา ไฟ ห้า โวลต์นี่มีไหมนะครับ ถ้าอาการอ่า ถ้าอาการเราไม่เห็นตัวเลขกิโลนะครับ ตัวเลขกิโลก็ ตัวเลขกิโลเนี่ยเขาก็จะมี pin อยู่เสียบอยู่ตรงนี้นะครับ เป็น pin แอล ซี ดี segment นะครับ segment แอล ซี ดี นะครับ Segment แอล ซี ดี ที่ใช้กับเรือนไมล์ วีโก้ เนี่ยนะครับเขาจะใช้สัญญาณนาฬิกาเข้ามาควบคุมด้วย เพราะฉะนั้น pin เนี่ยเวลาเราเสียบจะต้องแน่นแล้วก็ครบนะครับ ครบ pin ตรงนี้นะครับ ครบ pin นะครับ วัดไฟอ่าไฟเข้ามา สิบสอง โวลต์ตรงนี้ได้ไหมนะครับ ไฟออกไหมขา ห้า ห้า โวลต์นะครับ แล้วขา สี่ ล่ะนะครับ ถ้าไฟไม่ออกเราจะต้องวัดขา สี่ ด้วยนะครับ ถ้าวัดขา ห้า แล้วขา สี่ เนี่ยอ่ะเงื่อนไขขา สี่ เป็นยังไงนะครับ เราก็จะต้องไปดู timing diagram นะครับ ไฟ V out จะออกก็ต่อเมื่อนะครับโวลต์ เอส ที บี หรือไฟ เอส ที บี เนี่ยไม่มีนะครับ ไฟ เอส ที บี จะต้องไม่มีไฟนะครับ หรือวัดได้ ศูนย์ โวลต์นะครับ ไฟ V out ถึงจะออกนะครับ ถ้าวัด V เอส ที บี เนี่ยเป็น high นะครับ แล้วมันเป็น high ได้ยังไง เราก็จะต้องไปดูว่าวงจรที่อะไรที่มาสั่งให้ตัวนี้เป็น high นะครับ แสดงว่ามีคนสั่งไม่ให้ไฟ regulator เนี่ยจ่ายเข้าระบบนะครับ เราจะต้องดูนะครับ เพราะฉะนั้นไฟ เอส ที บี จะต้องเป็น low เท่านั้นนะครับ ไฟขา สี่ จะต้องไม่มีไฟหรือขึ้นประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง โวลต์อะไรแบบนี้นะครับ หรือต่ำกว่า ศูนย์ โวลต์นะครับ ไฟถึงจะออกขา ห้า นะครับ อ่า นี่คือหลักการนะครับ เครื่องนี้เพื่อนๆบอกว่า อ่า ตอนก่อนเปลี่ยน capacitor นะครับ มีตัวเลขกิโลขึ้นนะครับ ตัวเลข อ่า ทริปเลข เลขเข็มไมล์ขึ้นนะครับ หมายถึงว่าตัวเลขบันทึกกิโลเมตรขึ้นนะครับ แต่พอหลังเปลี่ยน capacitor แล้ว เข็มไมล์ไม่ขึ้น แล้วก็ตัวเลขกิโลไม่ขึ้นนะครับ ตัวเลขกิโลเนี่ยนะครับ จะถูกผลิตมาจาก ซี พี ยู ตัวนี้ เรารู้ได้ไงว่า ซี พี ยู ตัวนี้คุมตัวเลขเรือนไมล์นะครับ เราก็เห็นลายเส้นวงจรเห็นไหมครับ ลายเส้นวงจรมันก็ชี้มาที่ตัวแผง แผงบันทึกเลขกิโล เพราะฉะนั้นไฟ regulator เนี่ยเข้า ซี พี ยู ตัวนี้ไหมก็จะต้องเช็คนะครับ อ่า pin Fortuner เนี่ยผมยังไม่เคยซ่อมเนาะ pin Fortuner นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเวลาป้อนไฟเราป้อนไฟเข้าขั้วบวกตรง capacitor ตัวนี้ก็ได้นะครับ capacitor สามสิบห้าโวลต์ตัวนี้นะครับจุ๊บจุ๊บไฟบวกเข้าไปเลยตรงนี้นะครับ เวลาใช้สายไฟก็ใช้สายไฟเล็กๆนะครับ พวกสายไฟเล็กๆนะครับ สายฝอยก็ได้นะครับ แต่อย่าให้มันลัดวงจรนะทำดีๆนะครับ จ่ายไฟ สิบสอง โวลต์เข้าตรงนี้ แล้ว ground ล่ะขั้วลบอยู่ตรงไหน ขั้วลบก็อยู่ตรงเพจตรงนี้ก็ได้ หรือขั้วลบจะอยู่ตรง capacitor พวกนี้ก็ได้นะครับ ขั้วลบมันเชื่อมกันหมดเลย หรือใครไม่ชอบบัดกรีตรงนี้เห็นว่ามันมันยากนะครับ มันมันยากบัดกรียากใช่ไหม เราก็มาขูดขูดเอาตรงนี้ก็ได้นะ ขูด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 ออกนะครับ แล้วก็บัดกรีสายลงไปใหม่เป็นสายไฟที่เราจำว่าเป็นขั้วลบนะ เนี่ยเราเรียกว่าเพจ เพจเนี่ยเป็นขั้วลบนะครับ หรือตัวถังรถก็ได้นะครับ อ่าก็คือ ระบบ ground เนาะมันก็จะเป็นเหมือนแรงรับของไฟฟ้าครับเวลาระบบไฟฟ้าประมวลผลเนี่ย ไฟจะวิ่งลงตัวถังหรือไฟจะวิ่งลง ground นี่แหละนะครับมันจะเป็นภาวะ อ่าภาวะดึงดูดระหว่างประจุไฟฟ้านะครับคอมพิวเตอร์เขาจะใช้หลักการ สัญญาณสูงต่ำนะครับสัญญาณสูงต่ำคือมันจะไปจบกระบวนการที่ ground นะครับเพราะฉะนั้นแผ่นเพจตรงเนี้ย นะครับเราก็บัดกรีไฟลบเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับไฟลบที่แบตเตอรี่เข้าตรงนี้หรือเวลาเราตรวจเช็คนะเวลาเราตรวจเช็ค power supply อ่ะ เวลาเราตรวจเช็ค power supply ก็เอาไฟอ่ะขั้วลบเนี่ยเข้าตรงเพจนี้ได้เลย นะครับไฟบวกก็เข้านี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครไม่ต้องจำ pin ตรงนี้ก็ได้นะครับ บัดกรีเข้าตรงนี้ได้เลยครับนะครับ เทคนิคพวกนี้เราจะต้องพลิกแพลงอยู่เสมอครับบางที บางทีที่ ที่ผมไม่ได้บอกหมดนะครับเพราะว่าถ้าบอกหมดเนี่ยคลิปมันจะคุยกันประมาณวันหนึ่งอ่ะห้าชั่วโมงก็ไม่จบนึกนึกภาพไหม เพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องพวกนี้นะครับเป็นเรื่องพื้นฐานที่เราจะต้องจับจุดด้วย นะครับอ่ากราวเข้าตรงไหนครับไฟสิบสองโวลต์เข้าตรงไหนครับ เนี่ยเพื่อนๆจะถามมาเยอะเลยนะครับเนี่ยเวลาจุดสังเกตอ่ะไฟสิบสองโวลต์มันก็จะเข้ามาตาม pin พวกนี้แหละ แต่เราไม่รู้หรอกว่า pin ไหนแต่มันจะเข้ามาที่ตัวนี้แน่ๆ นะครับเป็นตัวถังแรกเลยคือไฟสิบสองโวลต์จะเข้ามาที่ capacitor สามสิบห้าโวลต์ นะครับแล้วก็ไฟตรงนี้จะวิ่งเข้าขาหนึ่ง regulator นะครับ ก็ลองวัดย่าน contact ตรงนี้ดูนะครับวัดย่านไดโอดตรงนี้ระหว่างตรงนี้ กับขาหนึ่งเนี่ย นะครับมันจะปี๊บเลยนะปี๊บคือมันเชื่อมกันไงคือไฟสิบสองโวลต์จะวิ่งมาตรงนี้แล้วก็จะวิ่งมาตรงนี้เลย นึกภาพออกไหมนะครับจากนั้นเวลาได้ไฟเนี่ยเขาก็จะไปเก็บอยู่ที่ capacitor ตัวนี้หรือ ส่วนหนึ่งก็จะมาเก็บที่ capacitor ตัวนี้ด้วยเพื่ออะไรครับเพื่อเลี้ยง ซี พี ยู ตัวนี้ เนี่ยเห็นไหมแล้วก็ตัวนี้ก็จะเลี้ยง ซี พี ยู ตัวไหนเลี้ยง ซี พี ยู ตัวนี้ ซี พี ยู ตัวนี้ จะเป็นคนจ่ายสัญญาณพันให้ หรืออ่า ซี พี ยู ตัวนี้นะครับจะเป็นคนจ่ายเข็มไมล์ให้พวก เข็มไมล์นะครับเป็นคนผลิตสัญญาณมาจาก ซี พี ยู โดยตรงเลย นะครับ สัญญาณที่จะทำให้ เข็มไมล์ตัวนี้ขึ้นไปกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับไม่ได้มาจากไฟพวกนี้นะครับไม่ได้มาจากไฟพวกนี้จะมาจากตรงนี้ ซี พี ยู แล้วขามันจะซ่อนอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งนี่แหละนะครับ รู้สึกตัวนี้จะซูมดูแล้วจะเป็น ไอ ซี คนละเบอร์กับที่ผมเปลี่ยนไป นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราวัดเนี่ยเราก็ต้องวัดย่าน contact ว่า มี pin ไหนนะของ ซี พี ยู เนี่ยนะครับมันไปแตะอยู่ที่ เข็มนะครับแต่เข็มเนี่ยมันจะต้องอยู่อีกด้านหนึ่งนะเราจะต้องอยู่อีกด้านหนึ่งไม่ต้องจำเป็นมาแกะตรงนี้นะครับไม่ต้องจำเป็นมาแกะตรงนี้นะ ไม่ต้องแกะนะครับพลิกไปอีกด้านหนึ่งอ่ะจะมีตอ ตอบัดกรีหรือเขาเรียกว่า test point นะครับแล้วก็ประมาณการเอาจากตรงนั้นได้เลยนะครับก็ไม่ต้องมาถามผมอีกนะว่าตัวไหนเพราะว่า ลูกค้าเขาไม่ได้ส่งมาให้ซ่อมนึกออกไหมอันนี้ส่งมาปรึกษาเพราะฉะนั้น เวลาที่เราตรวจสอบเราจะต้องวัดด้วยตัวเองนะครับ ผมปิดกลับต่างจังหวัดเนาะอาทิตย์หนึ่งนะครับมาตัดหญ้าให้ต้นไม้มามางานมาอะไรต่างๆนะครับก็ถ้าใครจะส่งมาซ่อมนะครับพวกเรือนไมล์เนี่ยส่งมาได้เลยนะครับ ได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับแต่ว่าก็จะไม่เสียมากขึ้นไปกว่านั้นหรอกนะครับก็ก็จะต้อง เรียนรู้ศึกษากันไปนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู นะครับจุดที่ มีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของทรานซิสเตอร์ นะครับเราเห็นว่าเป็น ที อาร์ หนึ่งสอง เนี่ยนะครับ ที อาร์ หนึ่งสอง เนี่ยคือทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะ บี ซี อี อุปกรณ์ที่เขาใช้เนี่ยทรานซิสเตอร์ที่อยู่ในเรือนไมล์รถยนต์เนี่ยส่วนมากจะเป็นดิจิตอลทรานซิสเตอร์ นะครับไม่ใช่ทรานซิสเตอร์แบบ ไบโพล่า หรือทรานซิสเตอร์แบบซิลิคอน ดิจิตอลทรานซิสเตอร์เนี่ยจะใช้วิธีวัดแบบซิลิคอนทรานซิสเตอร์หรือไบโพล่าทรานซิสเตอร์ไม่ได้ นะครับถ้าสมมุติว่าตัวนี้เป็น เอ็น พี เอ็น ถูกไหม ถ้าเราเอาไฟบวกจับที่ขา B เนี่ยมิเตอร์บวกนะ นะครับแล้วก็มิเตอร์ลบจับขา C ขา E เนี่ยมามันมันจะขึ้น ศูนย์จุดห้า หรือ ศูนย์จุดหก โวลต์โดยประมาณ นะครับแต่ถ้าเป็นดิจิตอลทรานซิสเตอร์จะไม่ขึ้นเลยวัดไม่ได้
จะขา
เพราะอะไรครับระหว่างขา B
อย่างเงี้ย
นะครับ junction ระหว่างขา B เนี่ย ด้านในจะมีตัวต้านทานหนึ่งตัวและค่าสูงด้วยนะครับค่าประมาณ ค่าประมาณ สิบ เค นะครับ ห้า เค เลย นะครับมันจะวัดไม่ขึ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้น เวลาเราวัดเราอาจจะต้องวัดที่เฉพาะขา C กับขา E อย่างเดียว นะครับขอให้ตรงนี้ไม่ช็อตกันก็พอนะเวลาวัด
ยากจะขา
นะครับดิ
ไม่โซนนะ
ทรานซิสเตอร์ที่อยู่ในเรือนไมล์รถยนต์เนี่ยนะครับจำไว้เสมอเลยนะมันส่วนมากเลยจะเป็นดิจิตอลทรานซิสเตอร์ นะครับมันจะไม่สามารถวัดได้นะครับตามหลักการวัดของทรานซิสเตอร์เห็นไหม ผมก็จะบอกแล้วไงว่านะครับมันไม่มีสูตรตายตัวเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการพวกนี้เราจะต้องพลิกแพลงไปตามสถานการณ์ที่แตกต่างกัน เวลาเราเรียนรู้เนี่ยนะครับให้เรียนรู้แบบวงกว้าง เรียนรู้แบบหลักการทำงานแบบวงกว้างนะครับแล้วเราจะตรวจซ่อมได้มันจะได้เองเลยนะมันจะได้เองนะครับ คราวนี้นะครับตัวที่อีกตัวหนึ่งนะครับของเรือนไมล์เนี่ยนะครับก็คือคริสตัล คริสตัลส่วนมากเนี่ยไม่มันไม่ค่อยเป็นอะไรนะครับอย่าไปยุ่งอย่าไปจิ้มนะครับอย่าไปจิ้ม ไม่ต้องวัดไม่ต้องจิ้มเลยตรงนี้ไม่ต้องยุ่งเลยนะครับ จริงๆเราต้องยึดอาการที่ก่อนหน้าที่เราจะทำอะไรนะครับถ้าอาการก่อนหน้า เลขไมล์มันขึ้นนั่นแหละมันก็คือเลขไมล์มันขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าหลังการซ่อมเนี่ยเราอาจจะมาเปลี่ยนคาปาพวกนี้นะครับเปลี่ยนคาปาพวกนี้อาจจะทำลายปิ้นลอกหรือเศษตะกั่วไปไปติดกันนะครับเพราะว่าอุปกรณ์เขาจะวางใกล้กันมาก นะครับเราจะต้องมีการถ่ายรูปนะครับแล้วก็ต้องมีการวัดเช็คเสมอเลย วัดเช็คว่ามีจุดไหนรั่วลงกาวไหมครับอะไรแบบนี้นะเราจะต้องเช็ค โอเคก็ คลิปนี้ก็น่าจะได้เกี่ยวกับเรื่องของจุดจ่ายไฟเนาะจุดจ่ายไฟปั๊บ pin ไหนเราไม่ต้องสนใจครับจ่ายไฟเข้า capacitor สามสิบห้าโวลต์เลยตัวนี้นะครับสิบสองโวลต์นะครับหนึ่งตัว นะครับแล้วก็วัดไฟขาห้า V out มีไฟไหมถ้ามีไฟขาห้านะครับแสดงว่า ซี พี ยู พวกนี้ นะครับได้รับไฟห้าโวลต์ไฟเลี้ยงเรียบร้อย นะครับตัวนี้เป็น ซีมอส นะครับตัวนี้นะ นะครับ ซีมอส พวกนี้จะเก็บวิธีการนะครับเขาเรียกว่าเก็บวิธีการประมวลผล ซีมอส เนี่ยจะทำหน้าที่เก็บวิธีการกระบวนการประมวลผล อย่างเช่นอาจ ถ้าเขารับแรงดัน สมมุติว่าเขาเขารับแรงดันตัวเลขแรงดันที่ส่งมาจาก ตัวควบคุมความเร็วถูกไหมครับอ่า ซี พี ยู ตัวนี้ตอนแรกเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่า ความเร็วเนี่ย ประมาณเนี้ยเขาจะตีเข็มไปเท่าไหร่ นะครับเขาจะอาศัย ROM พวกนี้นะครับ ROM ตัวนี้จะเป็นคนจ่ายให้ ซี พี ยู ตัวนี้จะเป็นคนบอกว่าอ้าวเราได้รับแรงดันมาแล้วนะ คุณมีวิธีการอ่านตัวเลขยังไงอ่าฉันบอกว่าอ่า อ่าแรงดันจะต้องเท่านี้เท่านี้นะครับ แสดงว่าแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เขาตัวนี้ก็จะส่งโปรแกรมควบคุมเข็มตีไปที่เลขแปดสิบด้วยความแม่นยำตรงเป๊ะนะครับ ทำไมเขาถึงแม่นยำตรงเป๊ะนะครับเขาก็ผ่านการลองผิดลองถูกมาเวลาเขาเขียนเขาก็จะลองผิดลองถูกมา ความเร็วแบบนี้นะครับเข็มไมล์จะตีไปกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ก็เหมือนกันนะครับก็เหมือนกันเขา เขาก็จินตนาการเหมือนกับที่เราเรียนนี่แหละนะครับ แล้วก็พอดีมันไปโป๊ะเช็คกับความเร็วพอดีไงมันก็ถือว่าใช้งานได้ พอใช้งานได้เขาก็ทำออกมาขายนะครับแค่นั้นเองนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ